ว้าวหรูหรามากพ่อคะทริปนี้จะอลังการเกินไปแล้ว
เราไม่รู้เลยซ้ำว่าเขาเป็นใครและดูจะหนีไม่พ้นด้วย แต่จะทำให้ลูกกลัวไม่ได้
<laughs> ใช่ใช่นะสิเมียวเมียวชอบไหม ชอบค่ะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเป็นครั้งแรกที่หนูได้อยู่ในที่หรูหราขนาดนี้
คุณหลินเมียวชอบก็ดี ผมจะพาพวกคุณไปเที่ยวขนมก่อน
ว้าว
ที่รวมอยู่ในแพ็กเกจท่องเที่ยวของพวกคุณแล้ว กินได้มากเท่าที่ต้องการโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
จริงเหรอคะพ่อกับแม่มารีบกินแล้ว อันนี้หอมมาก อันนี้น่ารักมาก อันนี้ก็สวยจัง <laughs> เฮ้ออร่อยจริงๆ
คุณวลาดิเมียร์ดูเหมือนเราจะไม่เคยพบกันมาก่อน คุณคือ นี่เป็นครั้งแรกที่เราพบกัน แต่ตอนลูกชายผมเรียนมัธยมต้น ก็ได้เรียนโรงเรียนเดียวกับหลินเมี่ยว อะไรนะ ลูกชายผมโตกว่าหลินเมี่ยวรุ่นหนึ่งหลินเมี่ยวก็เคยพบลูกชายผม ทั้งคู่มีความประทับใจดีๆร่วมกันอยู่ อ๋อ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง ขอบคุณสำหรับการต้อนรับของคุณมาก ไม่ใช่คุณตระกูลเจี้ยนรีบหนีดีกว่า แต่ครอบครัวได้วางแผนการเดินทางท่องเที่ยวประเทศอีไว้แล้ว คงไม่รบกวนคุณหรอกครับ ใช่ใช่ขอบคุณสำหรับการต้อนรับของคุณวลาดิเมียร์มาก คุณช่างมีน้ำใจเหลือเกิน แต่เราขอตัวก่อน คุณมองเป็นคนอื่นคนไกลไป ยังไงหลินเมี่ยวก็ต้องเป็นลูกสะใภ้เรา จะเกรงใจกันไปทำไม เดี๋ยวลูกเราก็ดองกันแล้วใช่ไหมล่ะ ฮะ ตุบ
อุ๊ย เอ้ยโต๊ะสะอาดมาก คงไม่เป็นไร จะสิ้นเปลืองอาหารไม่ได้หรอก อ้าวอร่อยจัง
เมียวเมียว
เอ๊ะ หนูไม่ได้ทำอะไรนะพ่อ เป็นอะไรไปคะพ่อ
ไม่เป็นไรหรอก พ่อกับลูกแค่เหนื่อยนิดหน่อยต้องการพักผ่อนนะ
ไม่ได้เป็นหวัดใช่ไหมคะ ดูเหมือนไม่ค่อยสบายเลย
ไม่เป็นไร เข้านอนถึงหัวค่ำพรุ่งนี้เช้าก็คงจะดีขึ้น คืนพรุ่งนี้จะมีงานเลี้ยงใหญ่ แม่เมี่ยวแต่งตัวสวยๆหน่อยนะ
ได้ค่ะ โชคดีที่หนูเอากระโปรงที่ซื้อในวันเกิดมาด้วย เพียง เอ๊ะ ฟ้าร้องดังมาก ตกใจหมดเลย เสียงผู้หญิงร้องไห้ คฤหาสน์ในหนังคนตายเยอะมาก หรือว่าจะเป็นผีผู้หญิง เกล็กอ้ายปล่อยหนูไปเถอะหนูจะช็อกตาย เมียวเมียว แม่ไม่ร้องไห้เหรอ เกิดอะไรขึ้นกับพ่อ
ที่จริงพ่อของลูกป่วยหนัก ต้องรับการรักษาด้วยค่าใช้จ่ายที่สูง แต่เขาตั้งใจที่จะเลิกรักษาตัวและพาครอบครัวมาเที่ยว เพื่อจะได้คงเหลือความทรงจำที่สวยงามไว้ให้ลูกในเวลาที่จำกัดนี้ แต่ไม่คิดเลยว่าจะโชคที่ดี คุณวลาดิเมียร์เป็นนักธุรกิจรายใหญ่ ลูกชายของเขายังเป็นเพื่อนร่วมชั้นลูกสมัยมัธยมต้น และแอบชอบลูกอยู่ ตอนนี้คุณวลาดิเมียร์อยากให้เราเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วเขาจะช่วยรักษาอาการป่วยของพ่อ แต่นี่เป็นเรื่องสำคัญที่ลูกจะต้องมีความสุขไปตลอดชีวิต เราเลยจะให้ลูกเป็นคนตัดสินใจ พ่อกับแม่ผ่านอุปสรรคร่วมกันมาหลายปี ไม่มีอะไรต้องเสียดาย โรคนี้ยังเหลือเวลาอีก2 ปี เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว หนูยินดีที่จะแต่ง ลูกยินดีเหรอ แสดงให้ดีกว่านี้หน่อยได้ไหม ขอโทษ สุขภาพไม่ดีก็อย่าตื่นเต้นเกินไป <coughs> ไม่จำเป็นต้องฝืนตัวเองนะลูก ความสุขของเมียวเมียวคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ
พ่อกับแม่ทำงานอย่างหนัก ลำบากเพื่อเลี้ยงดูหนูให้เติบโตมาในฐานะที่เป็นลูกสาวก็อยากจะตอบแทนพ่อกับแม่ ตราบใดที่ยังมีหวังหนูก็ควร
เมียวเมียว ขอโทษนะเมียวเมียวที่พ่อกับแม่โกหกลูก
พ่อพักผ่อนเถอะค่ะ ไม่ต้องห่วงหนู สุขภาพของพ่อสำคัญที่สุดนะ
ก็ได้ก็ได้
หนูกลับห้องไปนอนแล้วนะ อย่าร้องไห้ ตอนนี้มีเพียงแค่เราที่พ่อกับแม่พึ่งได้ เราต้องเข้มแข็ง
เมียวเมียวโตขึ้นแล้วจริงๆ นั่นสินะ เธอไม่ใช่เด็กขี้แยที่ต้องกอดฉันตลอดเวลาอีกต่อไปแล้ว แต่ไม่ว่าเธอจะโตแค่ไหน เธอก็ยังเป็นเด็กน้อยของเราเสมอ ใช่ เมียวเมียวเป็นเด็กน้อยของเรา
ค่ำวันรุ่งขึ้น
เออเธอมาแล้ว คืนนี้คุณหลินจ้างสวยเจิดจรัสจริงๆ ผู้หญิงคนนี้เป็นคู่หมั้นของลูกชายฉัน ลินเมี่ยว ดอกไม้งามจากต่างแดน
คนพวกนี้ดูน่ากลัวมาก ไม่ ฉันพึ่งพ่อกับแม่ไม่ได้อีกแล้ว ต้องโตแล้วนะหลินเมี่ยว ต้องคิดในแง่ดี แบบนี้ไม่ถือว่าเลวร้าย เจ้าคนที่ถูกบังคับให้แต่งงานเป็นสนมของชายแก่ แต่งกับต่างชาติด้วยเหตุผลทางการเมืองบางอย่าง หรือเป็นเพศที่สาม แต่ต้องแต่งเพื่อสืบทอดมรดกของตระกูล
พินัยกรรมบุตรของเศรษฐีจะสามารถสืบทอดมรดกของตระกูลได้ก็ต่อเมื่อแต่งงานและมีลูกเท่านั้น
แบบนี้ก็ถือว่าไม่แย่ เดี๋ยวนะ
เรื่องมันเป็นแบบนี้ คุณวลาดิเมียร์เป็นหัวหน้าของพวกหมีดำ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มมาเฟียประเทศอี มาเฟียประเทศอีถูกกฎหมายไม่ต้องกลัว เขาหวังว่าจะให้ลูกชายคนเดียวของเขาแต่งงานโดยเร็วที่สุด เพื่อที่ลูกจะได้สืบทอดตำแหน่งของกลุ่มของตระกูล และลูกชายก็บอกว่าเขาแอบชอบลูกสมัยเรียน ดังนั้นวลาดิเมียร์เลยอยากแนะนำทั้งสองให้เข้ากัน อย่าลืมทักทายก่อนเมื่อลูกพบเขาล่ะ คุณชายหนุ่มที่ไม่ต้องการสืบทอดตำแหน่งของตระกูล ถูกคนนั้นให้แต่งงาน จึงนำคนที่เขาอ้างว่ารักแรกพบมาเป็นข้ออ้าง
ฟังดูเหมือนเป็นอุบายหลอกแต่งงานไม่ใช่เหรอ คุณชายคนนั้นเป็นเกย์ พินัยกรรมบุตรของหัวหน้ากลุ่มหมีดำจะสามารถสืบทอดมรดกของตระกูลได้ก็ต่อเมื่อแต่งงานและมีลูกเท่านั้น ติง <laughs>
ลูกชายฉัน อันเดรีย
เขานี่ ตอนนั้นพ่อลาภลอยเลยส่งฉันไปเรียนโรงเรียนไฮโซ บอกว่าโรงเรียนมีครูต่างชาติจากหลากหลายประเทศ รวมทั้งมีนักเรียนหลากหลายประเทศ จะได้เปิดโลกทัศน์และมีส่วนช่วยในการฝึกภาษาต่างประเทศ และแอนเดรียเป็นหนึ่งในเดือนโรงเรียน เราไม่เคยคุยกันเลย แต่ทำไมเขาถึงแอบชอบฉัน เป็นไปไม่ได้ ตื่นตื่นตื่นเรียนโรงเรียนที่หล่อขนาดนี้จะมาชอบฉันได้ยังไง บางทีเขาอาจจะเป็นเกย์จริงๆก็ได้
วันนี้เป็นวันที่ดี ฉันมีความสุขที่สุด เด่นลูกชายและลูกสะใภ้แล้วช่างเข้ากันดังกิ่งทองใบหยก
ฉันควรทักก่อนไหมนะ สวัสดี
เธอพูดอยู่เหรอ
เออใช่ เสียงฉันเบาไปหรือเปล่า
เงียบพ่อกำลังพูดอยู่
เอ๊ะ